ในช่วงวัยอย่างนี้เนาะคือถ้าเป็นวัยรุ่นหรือกำลังจะเข้าสู่วัยรุ่นเนี่ยจริงๆเรื่องที่เราต้องโฟกัสคือเรื่องเรียนเนาะปัญหาสำหรับวัยรุ่นน่ะคือเรื่องเรียนคือเรียนไม่เหมือนคนอื่นทำไมเราทำไม่ได้วะทำไมแบบ เพื่อนได้เกรดดีๆกันเราก็เริ่มมีปัญหาไม่เข้าใจ วันนึงเนี่ยวันดีคืนดีก็มีรุ่นพี่ที่เรียนอยู่แพทย์รามาเขามาที่โรงเรียนนะคะเขามาจัดกลุ่มเซลล์ เหมือนกลุ่มแคร์หรือกลุ่มอะไรสักอย่างอะที่เป็นกลุ่มของคนที่รักพระเจ้าเราต้องการประกาศเรื่องราวของพระเจ้าให้เด็กนักเรียนรู้จัก เราก็เดินเข้าไปด้วยความที่แบบ ตอนนั้นเราไม่มีที่พึ่งแล้วการที่เราจะไปบอกพ่อแม่ว่า คุณพ่อคุณแม่ส่งไปเรียนโรงเรียนประจำอ่ะแล้วเกรดมันตกอ่ะจากคนที่ได้แบบ 3.8 3.9 3.7 จากโรงเรียนบ้านนอกนะโรงเรียนแบบในต่างจังหวัดพอเราเข้ากรุงเทพอ่ะเกรดเราไม่ถึงอ่ะ เราเริ่มมีความไม่สบายใจแล้วเราจะไปบอกพ่อแม่เราไงเรากลับไปเราจะบอกยังไงเราก็ไม่กล้าพูดเพราะกลัวเขาเสียใจในตัวเรา จนได้เข้ากลุ่มเซลล์น้องคะพระเยซูมีจริงๆนะคะฮะอะไรนะพระเยซู คือใครอะคะ พระเยซูเนี่ยลงมาตายแทนน้องนะในโลกเนี้ยเมื่อ 2,000 ปีที่แล้วหรอตอนฟังตอนนั้นเนี่ยมีความรู้สึกว่าเป็นแบบเป็นนิทานมากเลยอะ ใจมันเชื่อไม่ได้นะด้วยความที่ใจแข็งกระด้างแล้วก็ด้วยความที่เราไม่ได้เกิดในครอบครัวคริสเตียนเราไม่ได้ถูกหล่อหลอมมาเราไม่ได้รู้จักพระเจ้าแท้จริงว่ามีจริงเราก็คิดว่าอ๋อพระเยซูอ๋อเออแต่ก็คงจะดีเนาะ ถ้ามีอีกพระหนึ่งที่แบบช่วยเหลือเราได้จริงๆอะไรเงี้ย หลังจากนั้นเราก็เริ่มท้าทายพี่ก็ท้าทายให้อธิษฐานเราก็เริ่มอธิษฐาน ครั้งที่หนึ่งเอ๊ะได้รับคำตอบ บังเอิญหรือเปล่า ก็อธิษฐานอีกตอนนั้นไม่สนใจเรียนเลยรู้ว่าเกรดไม่ดีด้วยแต่พอเจอพระเจ้านี่มันแต่มันมีสิ่งหนึ่งนะที่น่าแปลกใจมากคือหัวใจเราเนี่ยมันเต้นมันพองโตแบบบอกไม่ถูกใจเรามันพองมากเลยแล้วมันรู้สึกเลยว่าแบบ จะทิ้งทุกอย่างเลยเพื่อพระเจ้าเพื่อพระเยซูองค์เนี้ย เขาให้พระคัมภีร์มาเล่มหนึ่งเล่มเล็กๆสีน้ำเงิน ถ้าใครเคยได้เล่มเล็กๆอ่านทั้งวันทั้งคืนเพื่อนอ่านหนังสือเตรียมสอบกันเราอ่านพระคัมภีร์ ผลสอบออกมาตกค่ะ เรายังไม่รู้จักพระเจ้าดีพอเนาะหลังจากนั้นไปเราก็เริ่มที่จะไปโบสถ์ พอเริ่มเรียนมหาลัยพระเจ้าก็ให้เราสอบไปติดที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ที่อยู่ที่ทางใต้เลยอะ นครศรีธรรมราช เราก็ไปเรียนรู้ชีวิตที่เรารู้จักพระเจ้าที่นั่นเริ่มอธิษฐานมากขึ้นเริ่มไปโบสถ์เริ่มเรียนรู้ว่าการ ให้เวลากับพระคำของพระเจ้ามันเป็นยังไงอาจจะยังไม่ลงลึกเริ่มรู้ว่าชีวิตคริสเตียนเขาทำกันยังไงเขาไปโบสถ์สมัยก่อนเนี่ยมีเวลาที่มีคนชวนเราไปโบสถ์เนี่ยเราจะต้องคิดไปอย่างหนึ่งเลยนะว่าแบบ ไอ้นี่มันต้องจะมาเอาผลประโยชน์อะไรกับเราแน่ๆเลย พี่น้องเคยเป็นไหมก่อนที่จะเข้ามาโบสถ์วันนี้ถ้ามีคนคนนึงนะที่เขาชวนคุณไปโบสถ์ชวนพี่ไปโบสถ์ชวนป้าไปโบสถ์ชวนลุงไปโบสถ์ชวนน้าไปโบสถ์ ให้รู้ไว้เลยนะวันนี้ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้เชื่อพระเจ้าแน่นหนักในพระเจ้ายังไม่รู้จักพระเยซูแท้จริงอ่ะ ให้รู้ไว้เลยนะคนคนนั้นที่ชวนคุณไปโบสถ์นะเขารักคุณมากรู้ป่ะ เขาเป็นห่วงชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของคุณมากว่าถ้าวันหนึ่งคุณสิ้นชีวิตไปแล้วเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย ชื่อของคุณถูกจดไว้ในหนังสือแห่งชีวิตแล้วถ้าวันนี้คุณเชื่อพระเยซู พระเจ้าเราเนี่ยเป็นพระเจ้าที่ไว้ใจได้ อ่ะมาต่อหลังจากวันนั้นพอไปเรียนที่นู่นเสร็จปุ๊บ เรียนจบเรียนไม่จบนะที่นครศรีธรรมราช ก็เรียนไปประมาณปีที่3เหมือนมารู้ตัวเองว่าไม่ชอบ คณะนั้น ก็ย้ายหน่วยกิตมาโอนมาเรียนที่กรุงเทพ จนมาเรียนที่กรุงเทพก็มีชีวิตที่เริ่มรู้จักพระเจ้ามากขึ้นไปโบสถ์อีก เริ่มดำเนินกับพระเจ้ามากขึ้น สิ่งที่พบเจอตอนนั้นเนี่ยตั้งแต่ตอนมัธยมมาจนถึงเชื่อพระเจ้าในชีวิตรั้วมหาลัยนะคะ เราถูกการต่อต้านจากครอบครัวครอบครัวเป็นคนจีนนี่พี่น้องทางคุณพ่อก็ตั้ง9คน ทุกบ้านเลย ทำไมเป็นคนหัวอ่อนแบบนี้เรียกเราไปคุย ดูถูกเราอย่างมากมายแบบมันมีความรู้สึกเหมือนกับเราถูกจับมานั่งอะค่ะแล้วก็ทุกคนเนี่ยเรียกเราไปคุยครอบครัวนั้นกลับมาก็เรียกเราไปคุยครอบครัวนี้กลับมาก็เรียกเราไปคุยเนาะ ทำไมลือเป็นคนที่หัวอ่อนอะอะไรอะ พ่อแม่ลือเลี้ยงมาทั้งชีวิตอะวันนี้เขามาพูดแค่เรื่องพระเจ้าเรื่องพระเยซูคุณไปเชื่อเขาอะทำไมหัวอ่อนขนาดนั้น อันนี้ตอนนี้พูดยังใจสั่นมือสั่นเลยนะพี่มีความรู้สึกว่า เราเป็นคนที่เล็กน้อยมาก ในสำหรับสายตาชาวโลก เล็กน้อยจริงๆจริงๆรีสอร์ทเนี้ยพระเจ้าเริ่มประทานให้ตั้งแต่เริ่มต้น ครั้งแรกเลย ไปโบสถ์ แล้วก็ มีผู้เผยพระวจนะ1คนตอนนั้นยังไม่รู้จักด้วยผู้เผยพระวจนะคืออะไร ก็ที่ราชบุรีแกก็เรียกแล้วแกก็บอกว่า เนี่ยอีก3เดือนจะได้ครอบครอง แผ่นดิน ทางทิศตะวันออกเราก็ไม่เข้าใจหรอกเราก็อ๋อเหรอโอเคค่ะก็กลับมาอธิษฐานกับพระเจ้าปกติ3เดือนให้หลังจากนั้น แค่มีความเชื่อนะความเชื่อก็ไม่ได้เยอะอะไรนะคะ ก็แค่เชื่อพระเจ้าแล้วก็แค่อธิษฐานต่อว่าพระเจ้ามันจริงหรือเปล่ามัน3เดือนมันคืออะไรพระเจ้ายังไง พระเจ้าก็ประทานพื้นที่ส่วนนั้นให้ จนเวลาล่วงเลยมา ใกล้จะเปิดรีสอร์ทได้แล้ว กำลังจะบอกพี่น้องว่าก่อนที่เราจะไปถึงจุดนั้นเนี่ย ตัวข้าพเจ้าเองก็เจอปัญหามากมายปัญหาชีวิตปัญหาส่วนตัวปัญหาครอบครัว ปัญหาพี่น้องมาหมดนะคะมาเต็มเลย แต่วันนั้นพระเจ้าทำ อาจารย์พ่ออาจารย์แสวงอาจารย์แสวงอาจารย์เสรีอาจารย์คัมภีร์ ไปที่บ้านข้าพเจ้าไปอธิษฐานแต่เวลานั้น คุณพ่อก็ยังไม่ได้เชื่อพระเจ้าคุณแม่ก็ยังไม่เชื่อพระเจ้า น้องสาวน้องชายก็ยังไม่เชื่อพระเจ้า แต่พระเจ้าส่ง3ทหารเสือไป พออธิษฐานหลังจากนั้น รีสอร์ทกำลังจะเปิด เราก็เจอปัญหามรสุมใหญ่ พระเจ้าให้เวลาที่จะเตรียมก่อนที่รีสอร์ทจะเปิดเนี้ยมีความทุกข์ยากลำบากนะคะพี่น้อง ภาพที่พี่น้องเห็นวันนี้มันเป็นภาพที่สวยหรูมันเป็นภาพที่ดูดี แต่มันจะให้พี่น้องเห็นว่าทุกสถานการณ์ในชีวิตของเรานะ ก่อนที่พระเจ้าจะให้เราไปถึงจุดที่มันสวยงามได้เหมือนอย่างวันนี้ที่พี่น้องเห็นในวิดีโอ ถ้าวันนี้พี่น้องเป็นคนนั้นที่กำลังรู้สึกมีความสงสัยในพระเจ้านะว่า ทำไมฉันต้องเจอเหตุการณ์นี้ ทำไมผมต้องเจอพระเจ้า ทำไมหนูต้องเจอ ทำไมต้องเป็นผม อยากให้พี่น้องรู้ว่า พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่ ไม่เคยหวังร้ายในทุกสถานการณ์ที่ให้เกิดกับเรา